กฎเกณฑ์อยู่แล้ว ตอนนี้ ถามว่าชาวไร่เนี่ยเขา
ภาวะอะไรอย่างเงี้ยมันมันน่าจะดีนะครับ หรืองานอ้อย กับลูกลูกไร่ลูกอะไรอย่างท่านวิชิให้ทำนู่นทำนี่เกี่ยวกับมลภาวะ มลพิษ การอย่างเรานอกๆเราก็ไปเราทำอะไรไม่ได้ได้แต่มองว่ามันต้องแก้เขาแก้ของเขาเองก่อน ใช่ไหมครับขอขอฝากนี่ด้วย
นะครับทางฝ่ายผู้ช่วยเลขานะครับได้กำหนดตามนี้พอดี
นับหนึ่งถึงสิบ หนึ่งช็อต
ครั้งนี้มันครั้งเริ่มเริ่มก็เลยอาจจะยังยัง
นะ หนึ่งถึงเนี่ยมันจะเลขถึงเลขสิบหนึ่ง
อย่างสองอำเภอไหนก็ขอไปประชุมที่นั่นเลยนะครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
โอเค ณที่ว่าการอำเภอหรือ
สิบ
ถ้าไม่ถ้าไม่มีก็ย้อนกลับไปอะไรอย่างนี้นะฮะมันก็จะมีรูปแบบของของการการเดินการเดินเรื่องที่ต้องแจ้งท่านประธานแล้วก็มอบหมายให้ลงสอดส่อง นะครับ พอลงสอดส่องเสร็จก็ นะฮะ เอ่อเราก็จะต้อง ฝ่ายเลขาผู้ช่วยเลขาก็ครั้งที่แล้วเนี่ยได้ได้ได้นำมาแจ้งให้พวกเราว่างบและอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเรื่องที่สำคัญอีกอันนะเราจะดำเนินการอย่างไร นะครับ เพราะว่า กทจเราเนี่ยอยู่ทุกอำเภอ เรามีจากภาคธุรกิจอีกสามท่านก็สิบสามท่านเพราะนั้นเนี่ยเราถือว่าเรามีเครือข่ายที่ครอบคลุมทั้งจังหวัดนะครับ เพราะนั้นเนี่ยความเดือดร้อนทั้งอย่างเนี่ยก็เป็นภารกิจของกทจเราที่เราจะต้องนำมา นำมาคุยกันนำมา หรือว่าท่าน
คือคือตรงนี้เนี่ยต้องรื้อ
ยาวไหม
ตรงนี้ต้องรื้อ
สิบเมตร นี่พวกนี้รื้อหมดเลยแล้วก็มีในในแบบ